สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมดูข่าวคุณหมอผู้หญิงนะครับ นะครับโดนฝรั่งกระทืบนะฮะ นะครับที่จังหวัดภูเก็ตเพราะไปนั่งที่บันได ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นที่สาธารณะเนื่องจากบันไดของวิลล่าลุกล้ำที่สาธารณะ และโดนกระทืบนะฮะโดนเตะนะฮะอย่างแรงเลย นะครับผมขอประณามการกระทำของฝรั่งนะครับ ว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม นะครับทำร้ายแม้แม้กระทั่งผู้หญิง นะครับอันนี้คือข้อแรกคือการทำร้ายผู้หญิงนี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากอันที่สอง พูดจาด้วยถ้อยคำหยาบคายเหยียดหยามคนไทยว่าเป็นคนท้องถิ่น เป็นพวกโลคอล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศยอมรับไม่ได้ นะครับนะผมเองก็ยอมรับไม่ได้นะครับ เพราะเหยียดหยาม คนไทยนะครับว่าเป็นคนท้องถิ่น ทั้งๆที่ฝรั่งคนนี้นะครับ มาหากินอยู่ในประเทศไทย นะครับแต่กลับไม่ได้คำนึงถึงบุญคุณของประเทศนะครับข้อสาม เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเมียฝรั่งอ้างใหญ่อ้างโตว่ารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตสามารถเรียกตำรวจมาเคลียร์ได้ อันนี้ก็ฝากถึงตำรวจนะครับอย่าปกป้อง คนผิดหรืออย่า ส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเหยียดหยามคนไทยในประเทศ และต้องตรงไปตรงมาไม่ใช่ไปแนะนำว่าให้เขายอมความ นะและก็บอกว่าคุณหมอถ้าสู้ไปติดคุกสี่ปีสี่ปีเพราะไปบุกรุกทั้งๆที่คุณยังไม่รู้เลยว่า เขาบุกรุกหรือเปล่าและ ข้อเท็จจริงปรากฏภายหลังว่า คุณหมอไม่ได้บุกรุก นะคนที่บุกรุกคือใครครับฝรั่ง นะครับฝรั่งที่ทำร้ายร่างกายหมอเป็นคนบุกรุกคุณตำรวจคุณต้องออกมาขอโทษคุณหมอ เขาไม่ได้บุกรุก และเมื่อเขาไม่ได้บุกรุกเขานั่งอยู่ในที่สาธารณะแล้วคุณไปเตะเขาเนี่ยผิดไหมผิด นะต้องดำเนินคดีถึงที่สุดและด่าทอเขาเนี่ยทั้งหมิ่นประมาทดูหมิ่นเอาหนักๆครับทั้งผัวทั้งเมียคนไทยด้วย นะและก็ตำรวจครับอย่าไปรับใช้ต่างชาติ อย่าไปเห็นแก่เงินแก่ทองดูแลคนไทยด้วยเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ทรราชเหมือนกับที่คุณพ่อหมอเขาบอกทนายความในจังหวัดภูเก็ต เคียงข้างคนไทยนะครับอย่ารับใช้ต่างชาติที่เหยียดหยามคนไทยฝากไว้แค่นี้ครับจุกรู